นะครับ ก็จะเกิดการ เดือดร้อนนะครับ ไม่ใช่พวกเรานะครับ พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่ ลูกเมีย
จากผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเรามาด้วยอะค่ะเราจะรู้กันว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ข้าราชการไปดูพื้นที่การงั้นเนี่ยวันที่มาที่นี่เราจึงมีความจำเป็นแล้วก็ขอความอนุเคราะห์ของเราที่มีข้อมูลที่แท้จริงสามารถโชว์ทุกคนได้ แล้วถ้าใครอยากเห็นข้อมูลที่แท้จริง
ก็เดี๋ยวสักครู่นะครับเราทำงาน 24 ชั่วโมงนะครับ ทุกประเทศนะครับ ไม่มีเหมืองทองที่ 8-9 ปี น่าจะเป็น 10 ปีแล้วนะฮะถ้าเกิดว่าขาดพวกเราไปนะครับ เศรษฐกิจ มีคนอาศัยซึ่งเป็นชาวเหมืองนะครับ ชุมชนหมู่บ้านต่างๆ ก็คงจะไม่มีคนอยู่ ก็นะครับใครมีอะไรอยากจะ ส่งข่าวนะครับ ถึง
เราจะโดนปลดคนงานอยู่ประมาณ500คนนะคะแล้ว500คนนั่นจะมีคนในครอบครัวที่ได้รับความเดือดร้อนจริงๆประมาณอีก 3,000 กว่าชีวิตนะคะทีนี้ชุมชนล่มสลายแน่ๆถ้ามีเหตุการณ์อย่างนั้นจริงๆ
พี่ป้าน้าอาทุกคนครับ
เอาไมโครโฟนให้นายหน่อย
ทุกข์ใจกังวลใจนะครับ ก็ เชิญตัวแทนได้บอกเล่า นะว่ามีประเด็นอะไรบ้าง
ราชการจังหวัด ผมนายสาธิตนาคสุขนะครับในฐานะรองประธานคณะกรรมการสวัสดิการแรงงาน ในเขตพื้นที่รอบเหมือง เป็นเหตุให้พนักงานและครอบครัวได้รับความเดือดร้อนนะครับจำเป็นต้องออกจาก
ใช้ไม่ทันโอเคครับ ทันไหม
ก็ใช้ เยอะเลยเนาะ 10 ปีนะครับนะฮะก็ มีพวกเรานะครับพี่น้องชาวบ้านก็มาเป็น สำหรับปัญหาของพวกเราวันนี้ทางจังหวัดได้นัดประชุมคณะกรรมการนะครับเพื่อแล้วก็ตัวแทนของพี่น้องประชาชนที่อยู่รอบๆเมืองนะครับซึ่งคณะกรรมการชุดนี้ก็จะทำหน้าที่นะฮะตรวจสอบข้อเท็จจริงรายละเอียดให้ด้วยเหตุด้วยผลนะครับด้วยความเป็นจริงนะครับเพราะว่า ตัวราษฎรนะฮะทางพี่น้องราษฎรที่อยู่รอบเหมืองที่ได้รับผลกระทบเขาร้องทุกข์มานะฮะจังหวัดก็ต้องฟังเพราะว่าเขาก็คือประชาชนเขาคือคนของเราขณะเดียวกันตัว ราษฎรที่เป็นพนักงานของบริษัทนะฮะครับที่เขามาร้องยื่นหนังสือร้องทุกข์ในวันนี้เขาก็คือคนของเราเขาก็คือราษฎรของจังหวัดนะฮะรวมทั้งจังหวัดใกล้เคียงนะครับนะฮะก็คนไทยด้วยกันนะฮะฉะนั้นก็เราก็คงจะต้องพิจารณากันด้วยความละเอียดรอบคอบนะครับแล้วก็คงต้องทำความเห็นเสนอไปที่ท่านอธิบดีโดยเร็วที่สุดนะฮะ
คืออยากให้มีการเปิดเหมืองต่อหรือไม่คะ
ถูกต้องครับถูกต้องก็คืออยากจะให้มีการทำกิจกรรมการทำเหมือง เช่นเดิมนะครับเช่นเดิม
นี่ให้เวลาผู้ว่ากี่วันในการเสนอเรื่องของถึงกรม
ผมไม่อยากกดดันท่านนะครับก็คือเราแค่เดือดร้อนเรามาขอความเป็นธรรมแล้วแต่ท่านจะพิจารณาแต่ไม่อยากจะให้ในกรณีนี้ นานเนิ่นนานเกินไปครับผมไม่ขอเรียกร้องเลย
เพราะมันจะทำให้เสีย
ครับถ้านานนี่
ผลกระทบเกิดกับเหมือง
ครับถ้านานก็คือเหมืองคงจะต้อง บริษัทก็คงจะต้องปลดพนักงานแน่นอนอยู่แล้วครับ
เหมืองตนเองแต่บังเอิญผมได้จากที่ ของบริษัทอัคราไมนิ่งจำกัดวงเล็บชาวต่างชาติ ข้อ2ให้ฟื้นฟูป่าไม้ภูเขา